เอาครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับ มื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามนะครับ มื้อนี้กะคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้มักงัวงามนะครับ ผู้กำลังเลี้ยงงัว มื้อนี้เฮา FC ช่องลูกข้าวเหนียวทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมกะสิพามาเยี่ยมชมคอกคุณพ่อต้อยนะครับ คลิปที่แล้วมาได้รับการตอบรับดีนะครับ พี่น้องเฮาว่างัวของคุณพ่อเพิ่นงามๆนะครับ มีโอกาสพามาเบิ่งอีกแน่ หาเพิ่นมีใหม่ๆงามๆ พอได้มาขอแบ่งนำเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ มื้อนี้ผมบ่าวว่าที่ก็เลยพาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมนะครับ มื้อนี้มีหลายโตนะครับ มีแม่ลูกแม่สาวนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ที่แรกกันเลยนะครับผม แม่กับลูกนะครับ ของพ่อต้อยบ้านวังไผ่ ตำบลลาดนะพ่อเนาะ
ครับ ตำบลลาดพัฒนา
อำเภอเมือง
จังหวัดมหาสารคาม
นะครับ เอาอะไรลูกมาเบิ่งนะครับคุณแม่นะครับ เอานี่ครับลูก
มานำโชค นำโชค
นี่นะครับ บ่าวนำโชคนะครับ แม่ลูก เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้พาไปหาแม่เพิ่น นี่ครับ บ่าวนำโชค เดี๋ยวจักเดือนแล้วล่ะพ่อนี่
ได้ 20 หน่วย มันเหลืออีกจักมื้อ เหลืออีก 5 มื้อก็พอเดือน
ก็พอเดือนเนาะ
ครับ
เป็นแม่กับลูกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งโคมแรกของคุณพ่อนะครับ เป็นโคมแม่ลูกเด้อพี่น้องนะครับ เบิ่งโคมแม่ลูก เป็นแม่ลูกตัวผู้นะครับ ลูกตัวที่ใดคุณพ่อนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
ครับ
นะครับ ลูกตัวผู้
นี่ลูกแรกมัน
นะครับ อันนี้ลูกแรกนะพ่อเนาะ
แม่นแม่น
เอา นี่ลูกแรก เอา แม่ลูกจักบาทละพ่อนี่คู่นี่
บอกไว้ 12 ราคา
12 นะครับ
เกษตรกร
เอา ลูกตัวที่สอง แม่สูงเท่าใดพ่อ
165 ครับ
แม่สูง 165 นะครับ สูงใหญ่ครับพี่น้องนะครับ โบดลูกพ่อใดครับพ่อ
ลูกไอ้ 31 KF31
KF31 นะครับ ลูกเพิ่น KF31 จักมื้อแล้วก็อายุลูกเพิ่นน่ะ
มันเหลืออยู่ 5 มื้อก็พอเดือน
อีก 5 มื้อจะพอเดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอา ลูกชาย KF31 เด้อพี่น้องนะครับ อันนี้แม่เพิ่นสูงเกือบ 165 คุณพ่อเพิ่นว่าเปิดไว้ 120,000 เนาะพ่อเนาะ
ครับ เปิดราคาย่อมๆเลย
เปิดราคาย่อมๆ ไผมักแม่ลูกนะครับ เป็นลูกตัวผู้นะครับ แม่ก็สดดีนะครับ รอบหน้านี่หาพ่อที่เด็ดๆใส่นะครับ สำหรับผู้มักสายลูกกระทบส่วนสูง ถูกใจแน่นอนเนาะพ่อเนาะสำหรับผู้มักงัวใหญ่
ครับ เทิงสูงเทิงหนัง
หนังดีเนาะพ่อเนาะ แดงเข้ม เม็ดบักขามองตรง แดดออกจักหน่อยคักเนาะพี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยนะครับ
ครับ
สีงัวเลยบ่แสบตาปานใด แต่ว่าก็งามครับพี่น้องคู่นี้ 120,000คู่แม่กับลูกนะครับ สำหรับผู้มักงัวใหญ่ที่สอบถามเข้ามาว่าโอ้หาโครงใหญ่ๆนะครับ หาโครงใหญ่ๆโบดจัดๆจังซี่นะครับผม
หาหม่องขาวบ่มี
ครับพี่น้องได้ลูกตัวผู้นะครับ KF31 อันนี้เอาอันนี้ลูกสาวตัวใหญ่เพิ่นมันบ่พ่อ
ครับครับนี่ตัวที่แรกมัน
เอาตัวที่แรกนะครับ ลูกพ่อได้ครับพ่อนี่
ลูกซีไว้ครับ
อันนี้ลูกซีไว้เนาะพ่อเนาะ
ครับเดี๋ยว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 
ลูก CY096อันนี้ลูกตัวแรกเพิ่นนะครับเอา
เดี๋ยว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 ลูก
ของขาแล้ว <laughs> ลูกตัวแรกเป็นจักเดือนแล้วพ่อ
ลูกมันได้18 เดือน
18 เดือน
ทับแล้วเด้
ทับแล้วบ่พ่อนี่
ครับทับแล้ว
เอาครับทับแล้วว่าท่าน
ทับไอ้แยกเพศอย่างดี
เอาใส่แยกเพศบ่พ่อ
ครับ
ได้จักมือแล้วพ่อทับมา
มืออื่นนี่ครบรอบ
มืออื่นครบรอบหนึงเนาะใส่พ่อใดบัดนี้
ใส่ไอ้บักไอ้วีโก้ไอ้วีโก้ไอ้2 ล้าน
อ๋อนะครับของ
โชคนิรมิตครับ
โชคนิรมิตฟาร์ม
ครับ
นะครับผมวีโก้
ครับใส่วีโก้ไว้
นะครับ วีโก้ของโชคนิรมิตฟาร์ม
เดี๋ยวลูกเยอะ
เบิ่งครับพี่น้องเอาอีกบ่กี่มือผ่านรอบเนาะ
ครับ
เอาลูกซีไว้ใส่พอวีโก้นะครับผม2 ล้านของโชคนิรมิตฟาร์มนะครับตัวนี้140บวกแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ 140บวก
40บวกนะครับ ตัวนี้บ่มีตำหนินะครับผมแข้งขาเนื้อหนังดีนะครับมึงนะครับ
สีใหญ่อยู่ดอกสีสูงก็แม่ผม
กระชับดีนะครับหางยาวอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
หางยาวดี จับจูงได้นะครับ ผมเชื่อง เอาแม่สาวราคาติดทองว่าพ่อบัดนี้คันสิเปิดนี่สิเปิดราคาติดทองหรือเปิดราคายังบ่ทันตัวทอง
ยังครับ
ยังบ่ทันได้ปวดท้องเนาะ
ครับ
บ่ทันได้ตรวจท้อง
เปิดไว้16เบา
เปิดไว้160,000คุณพ่อเพิ่นว่านะครับเปิดไว้160,000แม่สาว ลูกCY096ผสมวีโก้นะครับ 2 ล้านของโชคนิรมิต
ได้ 18 มือมืออื่นก็19 20 21ใกล้ๆมือสิผ่านแล้ว
สองสามมือสิผ่านรอบแรกเนาะ
ครับ
เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องนะเพื่อนห้องไว้160,000มาต่อลงเอานะครับเอาผู้ต่อเก่งกับ160,000มาต่อลงเอาสำหรับแม่ที่สองนะครับมักแม่ลูกหรือมักแม่สาวกับพิจารณาเบิ้งนะครับเอาแม่ลูกก็งามครับพี่น้องเบิ้งแม่บักใหญ่เลยพี่น้องเบิ้งไกลๆแห่งงามนะครับ
ครับ ครับ
เอาเบิ้งตัวต่อไปพ่อตัวใดอีกครับ มีลูก
ตัวนี้ตัวลูกบักไอ้แลมโบ้นี่
แลมโบ้ทีเคป่ะพ่อ
TK 579ครับ
เอาอันนี้
มีใบมีหนังครบ
แลมโบ้นะครับ TK 579ครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เบิ้งครับพี่น้องจักเดือนแล้วพ่อแม่นี่
อายุเดียวกันครับ18 เดือนคือกัน
18 เดือนนะครับเอานะครับลูกแลมโบ้
มีใบมีหยังพร้อมหมด
เอามีใบครบจดเอฟไปพ่อ
จดแล้วใบท่านได้มาอยู่
วันท่านได้ส่งใบมาอยู่เนาะ
ครับ
แลมโบ้ TK 579นะครับ
ใบของนี้บักตัด
งามงามงาม ส่วนสูงก็140บวกอยู่เนาะพ่อ
ครับ ครับ
โอ้ ลำยาวเส้นหลังตรงดีนะครับ ยืน ลักษณะการยืนสง่านะครับ ลำโตก็ถือว่าเป็นงัวสมส่วนนะครับ เป็นงัวแม่สาวโบดจัดเลยนะครับ เบิ่งครับ เบิ่งหน้าตาจักหน่อยนะครับ หลายปานใดพ่อ ราคาเปิดบัดนี้ แม่สาวตัวนี้
ตัวนี้เปิดนุ่มๆ ครับ เปิด 12.5 ครับ
เปิดไว้ 125,000
ครับ
นะครับ ลูกสาว TK579 F1
ครับ
ส่งจดใบแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ ส่งจดแล้ว
ใบบ่ทันได้มานะครับ งัวอายุ 17-18 เดือนแล้วเล่านี่นะครับ 17-18 เดือนนะครับ วัวดีนะครับ ไม่มีตำหนิ คอกพ่อต้อยครับ เพิ่นรับประกันให้นะครับ
ครับ
มาเบิ่งตัวจริงก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ มาเบิ่งตัวจริง
มาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับ เอาเบิ่งหน้าตรง เดี๋ยววนเบิ่งถ่ายเป็นจักหน่อยนะครับ 125,000 เนาะพ่อ
ครับผม
125,000 โบดดีนะครับ หัวหางจับลึก สะดือกระชับนะครับ การยืน ดึงยางกันนะพ่อ ดึงยางให้เบิ่งแหน่ บาดนี้ เอาคุณพ่อดึงยางให้เบิ่งนะครับ
มา มา
เอาดึงยางให้เบิ่งนะครับพี่น้อง อยากเบิ่งบาดยางเพิ่น ก้าวยางเพิ่นเป็นจังได โอ้ งามงามครับพี่น้อง ใครกำลังหาแม่บอกตัวนี้ แนะนำเลยพี่น้อง สาย TK579 นะครับผม สโมกกิ้งกัน เอาเบิ่งตัวต่อไปของคุณพ่อนะครับ บาดที่นี่ ของคุณพ่อต้อยนะครับ งัวงาม เพิ่นกะมีแต่ของดีๆ มาแบ่งให้พี่น้องนะครับ พามาเบิ่งกะถืกใจกะลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ผู้กำลังหาสายพัฒนาพันธุกรรมแม่บอกนะครับ หาแม่บอกไปยืนคอก ถ้าเลี้ยงโดนๆ นะครับ ผลิตลูกนะครับ ได้งามๆ คือเพิ่นจังซี่แหละครับ ขายได้ราคาคือกันนะครับ เอาเบิ่งแม่นะครับ สาวตัวที่สามนะครับ แม่สาว ตัวนี้แบรนด์ของโชคนิมิตฟาร์มเนาะ
ครับผม
ครับ ตัวนี้แบรนด์ KER 013 นะครับ F1 พี่น้องเบิ่งสีคักแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าจัดสุดในคอกแล้วเรื่องสีนะครับ ก็ถือว่าแดงองค์ตรงหรือว่าแดงจนแสบตาก็ว่ากันไปนะพี่น้อง แต่ว่าสดอีหลีตัวนี้นะครับ สีสดสีงามอีหลี
ทับแล้วดิ
ทับแล้วบ่พ่อ
บ่ว่าอยู่ มันขึ้นเลยใจทับเลย
<laughs> โอ้ ลึกๆๆ ครับพี่น้อง ตัวนี้เบิ่งลำขานะครับ เอายืนสวยๆ นะลูก สะดือกระชับดีนะครับ
ทับได้
เนื้อหนังมาเต็มครับพี่น้อง
30 สิงหาว่าหั่นละ
บราห์มัน
ใส่แยกเพศคือเก่าละ
พ่อใดครับ
ใส่วีโก้ เพราะมันเป็นลูกกัน
นะครับผม ถือว่าถือเป็นอีกหนึ่งพ่อพันธุ์นะครับ ของโชคนิมิตฟาร์มนะครับ ที่
เพราะมันเป็นนั่นลูก CY แล้ว
ครับผม ที่เพิ่งเอามาต่อสายกับ CY ป่ะพ่อ
ครับ
คิดว่าเพิ่นจะต่อสาย CY นะครับ แม่ที่เป็น CY ตัวที่แล้วเพิ่นก็ใส่วีโก้ ตัวนี้เพิ่นก็ใส่อีกนะครับ
ครับ
เอาผสมแล้วเด้อพี่น้องแม่นี่นะครับ เป็นงัวสาวเพิ่นผสมให้พร้อมแล้วนะครับ CY 096
ได้ 8-9 มื้อนี่ละ
8 ถึง 9 มื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอา ขึ้นรอบที่ใดพ่อผสมนี่รอบแรกใส่เลยบ่
รอบสองรอบสอง
รอบที่สองพ่อผสมเลยเนาะ
ครับ
โอ้เฉิดงามๆเลยลูกเอ้ยถ่ายรูปงามๆเลย โอ้คักอีดีนะครับแม่นี่ ง่วงงามพอต่อยบ้านว่างไผ่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องนะ
061
061
8109
8109
506
506
พ่อต้อยบ้านวังไผ่ง่วงงาม
พ่อต้อยบ้านว่างไผ่นะครับอันราคาห้องไว้หลายปานใดแม่นี่บัดนี้
ห้องไว้คือเขาหั่นล่ะมันได้เสื่องเราก็เลยว่าเอาเศร้าหนึงมาสนุก
อาจจะเอา200,000เนาะ
ครับ
ราคาเสื่องแล้ว
ครับ
เอานะ
ครับ
เอานะครับ ราคาผสมแล้วนะครับพี่น้องกันว่าไปนะครับ
ครับ
ส่วนสูงก็อยู่ราวๆ100
40ขึ้นหมดครับ
140ขึ้นเนาะ
ครับเพราะว่าวัดแล้ว
เอามาเบิ่งตัวจริงมาจับมาบายเบิ่งก็ได้นะครับซื้องัวเงินแสนมาหอดคอหอดฟาร์มให้เพิ่นเอาออกให้เบิ่งสินะครับคือบ่าวที่มาไทยอยู่นะครับ
ราคาคุยได้หมดทุกตัวแล้วครับ
มาจับมาบายมาจูงเบิ่งซะก่อนนะครับสีนี่คือจังในคลิปวิดีโอที่เบิ่งบอนะครับตัวจริงเชื่องคือเพิ่นจับอีหลีบอนะครับ การซื้องัวเฮามาลูบหัวมาจับมาค้ำคือพ่อประเทศนี่แหละครับคันให้เฮาจับเฮาบายได้ง่ายๆนี่เอาไปเลี้ยงอยู่นำเฮาก็อยู่ได้ นะครับเอาผู้เอาไปก็มีความสุขแล้วมาเห็นงัวตัวจริงแล้วนะครับจังบ่ได้ข้างใจกันเนาะ <laughs> เอาพอเบิ่งตัว สุดท้ายนะครับ
ครับ
รอบที่แล้วนะครับ ก็ยัง สำหรับผู้มักฮินดูบราซิลข้อพอต่อยนี่ยังเหลืออยู่ในข้อก็คือแม่รอบที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาแม่นี่ สายใดก็พ่อ
สายไอ้วีโก้ครับ
วีโก้นะครับ ผสมมันบ่
บอมันเป็นลูกวีโก้
เป็นลูกวีโก้นะครับเป็นลูกวีโก้ผสมพ่อใดบัดนี้
ผสมไอ้ตะวันไว้ครับ
ผสมดวงตะวัน
ครับผม
ดวงตะวัน5 ล้านมันบอกว่า
ครับ ยังบ่ทันได้ตรวจท้อง
ยังบ่ทันได้ตัวท้องนะครับดวงตะวันเด้อพี่น้องนะครับ
ครับ
มองหลายไปไหนก็เพิ่นมาให้ไว้นี่
เพิ่นให้ไว้ มันหลายคนเนาะผู้หนึ่งให้ว่า17 5
ผู้หนึ่งให้175,000
ครับ แล้วก็เลยฆ่ากันไว้อยู่
ค่ากันไว้นะครับเอามองพ่ออยากเอาเดี๋ยวบัดที่นี่คันผู้มักอีหลีนี่
ครับ บอกเพิ่นว่า19
บอกเพิ่นว่า19 19นี่คือราคาตัวท้องมันเนาะ
ครับ
ราคา
ราคาพอตัวท้องนี่พระเจ้าเลยให้ว่าเอา17 5แล้วมัน
<laughs>
มันงัวแม่สาวเพิ่นเขาเจ้า ก็เลย รอเพิ่นอยู่นี่ล่ะแต่รอถ้าคุยกับเพิ่นอยู่
ครับ
เพิ่นว่าสิมาคุยอีกว่าซั่น
สำหรับผู้มักฮินดูบราซิลเด้อพี่น้องนะครับสายหู
แขวหัวก็โลน
บราซิลนะครับ ส่วนสูงอยู่160ขึ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับแขวหัวก็โลน
ประมาณ55ประมาณนี้เนาะ
ครับ
นะครับ
<coughs> สูงเติบอยู่ดิ
55 60แล้วนี่นะครับฮินดูบราซิลแม่สาว
ผมผมสูง 165มันก็สิประมาณ100แปะ160ดิผมสูง165ดิ
ใส่ดวง ครับเบิ่งเทียบเจ้าของสูง165นะครับ
ครับ
เอาแปะ160นะครับท่วมหัวพุ่นละ
เออ
โอ้งามงามงามนะพ่อมันทั้งพี่นะพ่อบัดนี้
ตายแล้วงูหน่อย
เอาเบิ้งนะครับพี่น้องบัดนี้ เอาบัดที่นี่คันมาฮอดคอกฮอดฟาร์มพ่อนี่ มาฮอดมามัก หาสมมุติมามักนำพ่อนี่ มีรถมีหยังไปส่งเพิ่นบ่
ครับ มีครับ
มีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอานะครับ
ส่งฮอดบ้านพุ้นละ
ราคายังต่อรองได้หลายอยู่แม่นพ่อ
ครับ ครับ
เอาฝากพี่น้องผู้กำลังอยากเลี้ยงงัวมือใหม่กันนะครับ อยากให้พ่อย้ำอีกทีนึงว่าการเลือกงัวมือใหม่ คนมือใหม่อยากจะเลี้ยงงัวนี่ อันดับแรกมีหยังแน่นี่ เอาให้พ่อเอาสั้นๆ จักสี่ห้าข้อกันนะ สำหรับ
ครับ ลักษณะ เบิ่งเอาลักษณะงัวงาม งัวหนึ่งสิเลี้ยงงัวงาม มือสิเลี้ยงงัวธรรมดา
ครับ
คันสิเลี้ยงงัวงามเพื่อส่งลูกให้เบิ่งลักษณะหนังหนา
ครับผม
ครับ นอกตั้ง
ครับผม
สะดือชับ
ครับ
นมเต้าใหญ่ๆ หัวเล็ก มันสิให้นมลูก แล้วลูกเห็นที่บ่ว่าบูตัดของผมหันลูกนี่
ครับ
โอ้ แตกไอ้ป้ายผู้เด้
<laughs>
ตามเบิ่งสูตรนี่บ่พลาดจักตัว
ครับ อันนี้คือลักษณะเด่นๆ ของการเลี้ยงงัวคร่าวๆ เนาะ
ครับ
เอา แล้วบัดนี้เรื่องการเตรียมตัวเด้อบัดนี้
โอ้ เรื่องการเตรียมตัวเตรียมคอกเตรียมหญ้านี่เป็นตัวสำคัญเลย ปัจจัยเกษตรกร
ครับ
ครับ หนึ่งคอกนี่ก็บ่อย่างเกษตรกรไปเฮ็ดใหญ่โตโหล้านหมดเป็นแสนเป็นล้านดอกครับ
ครับ
เลี้ยงคอกนี่เฮาคอกธรรมดาก็ได้ เงินจำนวนนั้นไปซื้องัวเขาดีกว่า
ครับ
นะครับ เฮ็ดคอกเฮาเฮ็ดแบบธรรมดาก็ได้ ไม้ยูคาไม้หยังก็ลงทุนประมาณหมื่นสองหมื่นนี่ก็ใส่ได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาจะว่ามือใหม่เดี๋ยวนี้เฮ็ดคอกเดี๋ยวนี้หมดเป็น 200,000 300,000 ไม่ได้ครับ แล้ววันนี้หางัวที่เข้าคอกก็บ่มีบัดมันหมดนำคอกนะครับ
มันเบิดไปนำคอกหลายแล้ว
ดังนั้นก็เลยว่าให้เฮ็ดคอกธรรมดาตามพอมีพอใส่เฮาซะดี ผมว่า
ค่อยขยับขยายไป
ค่อยขยับขยายไปนะครับ
นะครับ อันนี้คือค่อยขยับขยายไปนะครับ
ครับ
ให้พร้อมซะก่อน เตรียมแปลงหญ้าแปลงหยังเนาะพ่อเนาะ
เตรียมแปลงหญ้านี่ตัวสำคัญ หนึ่งต้องมีหญ้าไว้ปลูกสำรองไว้
สองเด้อพ่อบัดนี้
แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำ
นะครับ แนวบ่ลังหม่องก็บ่มีน้ำเนาะ ทั้งโคกทั้งหยังเขาเจ้าบ่มีหม่องน้ำประปามันยังบ่ฮอดนะครับ ดังนั้นก็ต้องมี ให้มีแหล่งน้ำเพื่อว่า
ต้องเฝ้ามันอยู่เบิดมื้อเว็นบ่เลี้ยงงัว
โอ้ ผมเฝ้าเบิดมื้อเด้ บ่ได้หนีไปไสเด้
บ่ เอา คันคนจังผม ผมเฮ็ดงานจังซี่ ซื้อไปเลี้ยงไว้อยู่คอกนี่ คันเฮาบ่เฝ้านี่ มันต้องเตรียมหยังแหน่บัดทีนี้ คันเฮาสิบ่เฝ้า
โอ้ย คันบ่เฝ้านี่ก็ต้องคนดูเติบเด้อครับ
บ่
หนึ่งต้องอาหารไว้ใส่ฮังใส่หยังเรียบร้อย ยามมื้อเช้าตักน้ำตักหยังใส่อ่างไว้เรียบร้อยไปทำงาน ฮู้จักเวลาทำงานก็เลิกกามันกินฮอดมันหมด
ครับ
แล้วหนึ่งก็สองก็คือระมัดระวังกับเสือก มันสิไปขวางคอกของหยังบ่ ต้องคอกก็ต้องละเอียดมากๆ
ครับ
ครับ หาไปขวางคอกขวางคอเสร็จมั่งเลยได้ตายเอาคอ ผมก็ตายหลายตัวกันนี่
<laughs> บัดนี้เรื่องเจ็บป่วย เรื่องยา เรื่องหยัง
เรื่องยาผมอาศัยพวกไม่ปศุสัตว์พวกนี้แหละครับ
ปศุสัตว์หรือว่าหมอ
ฉีดวัคซีน
นำบ้านเนาะ
ครับ
หมอนำบ้านก็บ่ได้เฮ็ดเองเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บางอย่าง
ลางอันเจ้าของเฮ็ดเองได้ก็เฮ็ดเอง ส่วนมากนี่เฮ็ดเองล่ะส่วนใหญ่
มีหยังแหน่เฮ็ดเองนี่
เฮ็ดเอง
คร่าวๆ หนึ่งว่าเฮ็ดได้นี่
เอาออกลูกเอาหยังผมเฮ็ดเองมาแต่น้อยครับ
เฮ็ดเอง
กับฉีดยา พวกฉีดวัคซีนก็ขอยานำปศุสัตว์มาผมก็ฉีดเองนะครับ
แต่ว่าคันไผบ่มั่นใจก็ให้ผู้คนเชี่ยวชาญเนาะ
ครับ
ชัวร์สุดนะครับเลี้ยงงัวนะครับ
ชัวร์สุด
อันนี้ก็ต้องหลักๆ ก็คือต้องมีใจอยากเลี้ยงงัวอีหลีก่อนเนาะ
มันใจรักมันจังได๋
อ๋อ นะครับ มีใจอยากเลี้ยงงัวซะก่อน คันใจบ่ทุนเลี้ยงยากอยู่เนาะพ่อเนาะ
โอ้ ยากอยู่เด้
ไปเนี่ยใจออกแน่ก็อยาก
ห้วย เศร้า คันบ่ได้ขายพอสองสามมันเที่ยวแล้ว โอ้ย มันคือเมียหลายแต่เด้ อย่างนี้มันเลี้ยงทนเอาใส่เอาว่าหนังไอ้ม้วนยาวนี่ของผมนี่
อยู่กันยาวๆ เนาะพ่อ
อยู่กันยาวๆ
ฮักอยู่กับเพิ่น ฮัก ครับ เลี้ยงเพิ่น เลี้ยงได้ขายก็ได้ บ่ได้ขายก็ได้เนาะพ่อเนาะ
บ่ได้ขายก็เลี้ยงมันเป็นชีวิตประจำวันเจ้าของซะไป
ได้ขายก็
ได้ขาย ถือว่าขายไป
นะครับ ได้ คือเพิ่นว่านั่นบ่ ขายได้พอค่าปลาทู คือเพิ่นว่านั่นบ่
<laughs> มันบ่แม่นปลาทูดอกครับ ลางเทื่อก็ได้ครับ พอได้ใช้กินนี่ละ
นะครับ เอา วันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มกับพ่อต้อยนะครับ ครับ เอาท้ายคลิป ฝากเบอร์จักรอบได้พ่อ
061
061
8109
8109
506
506 นะครับ
พ่อต้อยครับ ห้อยต้อยครับ
ห้อยต้อยเด้อพี่น้อง บ้านวังไผ่ ตำบลลาดพัฒนา อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผม
เอา สำหรับคลิปนี้มาเยี่ยมมาชมคอกพ่อก็เอาไว้รอบหน้านะครับ มีดีๆ สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เพิ่นส่งข่าวนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นสื่อกลางว่างๆ เลิกงานบ่ได้ไปไกลก็มาเล่นนำพ่อต้อยนี่แหละครับ นะครับ อยู่ใกล้ในที่ทำงานของผมนะครับ พี่น้องว่ามาดูๆ ก็เพราะว่าอยู่ใกล้นะครับ ไกลหลายก็ไปบ่ฮอดนะครับ ก็ถือว่าต่างมาเล่นนำคุณพ่อนำ แล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผู้มักก็จั่งมาเว้ามาว่า ผู้บ่มักก็มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมากินน้ำนำกันก็ได้
เนาะ
ครับ
ครับผม
มากินข้าวกินปลาทางบ้านวังไผ่ก็ได้ครับ
<laughs> เอา สำหรับคลิปนี้จากลาไปส่ำนี้เด้อครับผม ครับ สวัสดีครับ ผม ขอบคุณครับคุณพ่อครับผม